สวัสดีครับ ผมนู เอ พี Auto Car ครับ วันนี้รีวิวรถเข้าใหม่นะครับ Ford Ranger ครับ แต่ง Wildtrak ฮะคันนี้ เอ่อ ปี สิบสี่ ครับผม สภาพสวยครับ เกียร์ออโต้นะฮะ เกียร์ออโต้ราคา สี่ห้าเก้า ครับ มีโปรโมชั่นนะครับผม ลูกค้าดูคลิปนะฮะ มีโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษนะครับ แล้วก็จะเป็นนั้นเนี่ยฟรีเงินดาวน์นะครับ ออกรถศูนย์บาทครับ ไม่ต้องใช้เงินครับผม สภาพสวยครับ เดี๋ยวพาชมด้านในนะครับ คันนี้เป็นแต่ง Wildtrak นะฮะ ตกแต่งเป็น Wildtrak ครับผม สภาพดีนะครับ ล้อแม็กเดิมๆครับ สิบเจ็ด นิ้วครับผม ล้อแม็ก สิบเจ็ด นิ้วครับ ยางปี ยี่สิบเอ็ด นะฮะ ยางปี ยี่สิบเอ็ด ครับ สภาพดอกยางใช้ได้เลยนะครับ สวยครับ เครื่องยนต์นะฮะ เป็นดีเซล สองพันสอง นะครับ สองจุดสอง ออโต้ฮะ หก สปีดครับ เดี๋ยวพาชมรอบคันก่อนนะครับ เป็นไฮไรเดอร์นะฮะ แต่ว่าตกแต่งเป็น Wildtrak นะครับ ไฮไรเดอร์ก็จะเป็นรุ่นสูงนะฮะ จริงๆแล้วเป็น เอ็กซ์ แอล ที ครับคันนี้ ตกแต่งเป็น Wildtrak Wildtrak ก็จะมี pop-up ที่ปิดไอกระบะนะครับ เลื่อนเข้าออกได้นะครับ อันนี้เป็นของ Wildtrak รถก็เดิมๆนะครับ ตะเข็บเดิมนะครับ รถไม่เคยชนนะฮะ นี่ครับ เดิมๆครับ ภายในก็ไม่ได้บรรทุกอะไรฮะ คือถ้ามีฝาปิดอย่างเงี้ยก็ไม่ได้เน้นงานบรรทุกครับ สวยงามครับ สีขาว ฟอร์ดก็จะนิยมสีขาวสีดำกันนะฮะ สภาพสวยใสครับเดิมๆเดินให้ดูรอบคันก่อนนะครับมาดูจุดสำคัญนะครับ เม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะฮะ เม็ดอาร์คเดิมๆนะครับ รถไม่เคยมีอุบัติเหตุนะฮะ เม็ดอาร์คเดิม อันนี้เพจนะครับ เพจจะอยู่ข้างประตูครับ อ่า ซอกประตูก็เดิมนะครับ เนี่ย รถไม่เคยมีตำหนิ ไม่เคยโดนชน ไม่เคยมีอุบัติเหตุเงี้ย มันก็ไม่มีเหตุผลที่ต้องไปไขมันนะฮะ คือเดิมๆมันต้องเป็นอย่างนี้ครับผม นี่ครับ ทั้งคันนะฮะ ทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาเป็นซอกเดิมหมด เวลาเพื่อนๆมาดูรถไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าซื้อไปขายต่อหรืออะไรเขาก็ต้องดูแบบนี้กันนะครับ อันนี้เลขไมล์น้อยครับผม เลขไมล์นะฮะ หนึ่งแสนหกหมื่นกิโลนะครับเดี๋ยวดูจอเรือนไมล์นะฮะ อ่าฟอร์ดนี้เรือนไมล์จะสวยครับ พวงมาลัยเนี่ยมีแอร์แบ็กนะครับแอร์แบ็กคู่หน้านะครับอยู่ที่พวงมาลัยแล้วก็อยู่ที่คอนโซลนะครับแอร์แบ็ก ส่วนวิทยุก็มี จอ Pioneer นะครับ ก็ สองหมื่นกว่าบาทครับมีกล้องหลังครับผม จอ Pioneer ครับมาพร้อมกล้องสองหลังนะครับคันนี้เครื่องเสียงค่อนข้างดีนะฮะ เจ้าของเก่าเขาเป็นคน รักในการฟังเพลงนะครับผมเครื่องเสียงดังหนักแน่นดีฮะ สวยครับผม คันนี้สี่ประตูภายในห้องโดยสารก็กว้างนะครับนั่งสบายครับ ฟอร์ดก็อารมณ์แบบ ออกสปอร์ตนะฮะ ภายในเป็นสีดำครับผมคันนี้เป็นเบาะผ้าฮะเดิมๆเป็นเบาะผ้าครับผม ก็จะเหลืออย่างเดียวที่ไม่ได้แต่งเพิ่มนะฮะก็คือเป็นเบาะเดิมครับ ถ้าเป็น Wildtrak ก็จะเป็นเบาะสีดำออกแดงนะฮะ แต่อันนี้เป็นเบาะผ้าเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันบ้างนะครับผม นี่ฮะห้องเครื่องเดิมๆครับ คานหน้าเดิมนะฮะ คานหน้าเดิมก็จะมี เอ ซี อยู่ทางด้านทั้งซ้ายทั้งขวานะครับก็จะมีตำหนิ เอ ซี ตรงนี้นะฮะ นี่ฮะน็อตน็อตเดิมฮะ นี่ครับ แก้มเดิมน็อตเดิมฮะ ฝากระโปรงเดิม ฝากระโปรงเดิมหมดทุกจุดนะฮะนี่ครับก็จะมีโลโก้ฟอร์ด เห็นไหมฮะฝากระโปรงเดิม เดิมทุกจุดนะฮะ เนี่ยครับคานเดิม ก็จะมี เอ ซี อยู่ทางด้านนี้อ่า แล้วก็เบรกมาดูเบรกกันบ้างนะฮะเบรกเป็น เอ บี เอส นะครับรุ่นท็อปเกียร์ออโต้ ก็มีเบรกเป็น เอ บี เอส ครับผมทีนี้คันนี้เขาใส่ท่ออินเตอร์เป็น ท่อปีเนียมมานะฮะเนื่องจากว่าอัตราเร่งจะดีกว่า ดีของเดิมฮะท่อเดิมเป็นพลาสติกก็จะแตกง่ายมาสด้ากับฟอร์ดเนี่ยถ้าถ้าเปลี่ยนต้องเปลี่ยนเป็นท่อแบบนี้ครับ feeling ในการขับขี่ดีกว่า อัตราเร่งดีกว่าแล้วก็ทนทานกว่า ครับผมเครื่องดีฮะ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงนะครับ เครื่องเดินเรียบเลยนะฮะเสียงเพราะครับผม เดี๋ยวผมสรุปราคาให้เพื่อนๆฟังนะครับคันนี้นะฮะ Ford เกียวโต้นะฮะตกแต่งเป็น Wildtrak นะครับสี่ประตูเป็น Hi-Racer นะครับตัวยกสูง เอ็กซ์ แอล ที นะครับ สี่ห้าเก้านะฮะราคาโปรโมชั่นสี่ห้าเก้าฟรีดาวน์ฟรีโอนฟรีจัดนะครับออกรถศูนย์บาทครับเพื่อนๆไม่ต้องใช้เงินครับผม รับประกันไม่มีพลิกคว่ำไม่มีชนหนักนะครับผมรับประกันไม่มีพลิกคว่ำไม่มีชนหนักเดิมๆนะฮะ ต่างจังหวัดรับเอกสารที่บ้านได้นะครับ ลูกค้าไม่ต้องเดินทางมานะครับ มีบริการรับเอกสารถึงหน้าบ้านท่านเลยครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจติดต่อมาได้ครับเต็นท์ เอ พี Auto Car ครับผมถนนกาญจนาภิเษกครับเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดครับเดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับ สวัสดีครับ